ทักเข้ามาผมมีส่วนลดให้คันละ ห้าหมื่น บาท รับประกันหลังการขายอีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับผมพี่ต่ายกิตติกู๊ดคาร์นะครับ ฝั่งขวาของผมนะครับเป็น Toyota Fortuner ห้า คันที่สวยครับ ฝั่งซ้ายของผมนะครับเป็น Isuzu Mu X สาม คันที่สวยครับ มีรุ่นไหนกันบ้าง มีปีไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เริ่มต้นจาก สอง คันนี้กันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับ ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ สนใจ สอง คันนี้ทักเข้ามาได้เลยครับ และด้านหลังของผมนะครับ สุดพิเศษนะครับ เป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับ รุ่น ที อาร์ ดี สวยๆ ทั้ง สาม คันนะครับ ด้านขวานะครับ Toyota ที อาร์ ดี สองจุดแปด ขับ สอง นะครับ รุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับ ด้านซ้ายของผมนะครับ เจ้า ที อาร์ ดี นะครับ รุ่นปี สองพันสิบเก้า สีดำขับ สอง นะครับ และคันที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นเจ้า Toyota นะครับ Fortuner ที อาร์ ดี นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจทักเข้ามาผมมีส่วนลดให้คันละ ห้าหมื่น บาท รับประกันหลังการขายอีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ออกง่ายอนุมัติไวเงื่อนไขดี ฟรีทุกค่าดำเนินการ ทักเข้ามาครับ